ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฐาตีธงอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสามชุกนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูที่ดินนะครับ ผมมาเปิดคลิปกันที่สระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 4 ของจังหวัดสุพรรณบุรีและของประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4เนี่ยก็ใช้น้ำในการประกอบพิธีสำคัญระดับประเทศนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียด หรือว่าพามาท่องเที่ยวสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอส่งมอบสิ่งดีๆนะครับ ความร่ำรวยนะครับไปถึงผู้ชมคลิป หรือ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนแล้วก็ดูคลิปของผมเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กันที่อำเภอสามชุกก่อนนะครับ ครับผม ครับ เราเริ่มเดินทางนะครับจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไปยังตัวอำเภอดอนเจดีย์ซึ่งผมจะใช้เส้นทางที่ผ่านเข้าไปยังอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เจดีย์ยุทธหัตถีแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะเส้นทางล้อมรอบองค์พระเจดีย์นะครับ และบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะมีการค้าขายสินค้า ผักพื้นบ้านผลไม้พื้นบ้านนะครับ ซึ่งก็สามารถมาอุดหนุนกันได้ถ้าใครผ่านมาดูที่หรือผ่านมาเที่ยวที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับ เราเดินทางตามถนนนะครับ เส้นอำเภอดอนเจดีย์ไปศรีประจันนะครับ และเราเลี้ยวซ้ายตามถนนลาดยางไปยังตัวตำบล บ้านสะอำเภอสามชุกนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนแล้วก็มีคลองชลประทานนะครับ ขนาดใหญ่ที่ส่งน้ำมาจากแม่น้ำท่าจีนนะฮะเราเลี้ยวซ้ายในชุมชนเลยนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้าไปในที่ของเรา ซึ่งที่ของเราเนี่ยอยู่ไม่ห่างชุมชนมากนะครับ เนื้อที่ 38 ไร่เศษ ซึ่งเป็นที่แปลงใหญ่นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะแปลงนี้ แต่ว่าอยู่ในเขตที่อุดมสมบูรณ์นะบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็ในช่วงหน้าน้ำปกตินะครับ น้ำจะส่งผ่านระบบชลประทานเข้ามาถึงบริเวณที่เนี่ย น้ำดีมากเลยแล้วก็ดินดีนะครับ ครับ เรามาถึงที่กันแล้วนะครับ สวัสดีครั้งครับผม ที่ของเรานะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านสะอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ 38 ไร่ 3 งาน 32 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อันนี้ผมบอกขายอยู่ที่ไร่ละ 250,000 บาท ก็ต่อรองราคากันได้ แล้วก็ค่าภาษีค่าโอนคนละครึ่งนะครับ เนี่ยเป็นถนนด้านยาวของที่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่าถนนที่เข้าที่ของเราเนี่ยห่างจากลาดยางเส้นหลักเนี่ยประมาณสัก300 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งลาดยางเส้นหลักเนี่ยก็จะมาจากอำเภอดอนเจดีย์แล้วก็จะไปอำเภอสามชุก นะบริเวณนี้เรียกว่าตำบลบ้านสะเนี่ยจะรู้กันดีเลยว่าเป็นทุ่งนาทุ่งข้าว ทุ่งเกษตรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตเนี่ยก็รถสวนกันได้สบายนะครับ มุ่งสู่เข้าในหมู่บ้านข้างในนะครับ ซึ่งที่ของเราติดถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ100กว่าเมตรเลยนะครับเนี่ยถนนคอนกรีตเส้นนี้ติดที่เรานะครับ จุดเด่นของที่เรานะฮะเราติดถนนคอนกรีต3ด้านนะครับ ซึ่งเข้าได้3ทางเลย เพราะฉะนั้นทางนี้ที่ผมพามาแนะนำเนี่ยเป็นทางหลัก แต่มันจะมีอีก2ทางอะที่เข้ามาในที่ได้ แล้วก็ไฟฟ้าประปาติดที่ทั้ง3ด้านเลย เพราะฉะนั้น จุดเด่นเยอะมากๆครับที่แปลงนี้นะแล้วราคาถือว่าราคาเนี้ยต่อรองกันได้ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ด้านหน้าที่ของเราจะมีคลองน้ำชลประทานนะครับ อันเนี้ย ถ้าเกิดน้ำจากคลองใหญ่นะครับ ก็คือคลองชลประทานเส้นใหญ่ส่งมาเนี่ย น้ำก็จะไหลผ่านหน้าที่ของเราเปิดเข้าที่ได้เลยนะเปิดเข้าที่ได้เลย บริเวณนี้นะแล้วข้างเคียงก็จะมี ชาวบ้านนะครับ ที่อาจจะทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ทำนาทำสวนต้นไม้อะไรกันหลาย ๆ อย่าง เนี่ยที่ของเรา มีถมอยู่นิดนึงนะบริเวณนี้แล้วก็นู่นครับ ติดกับแนวต้นไม้นู่นเลยนะคร่าวๆเนาะเดี๋ยวขึ้นคลิปแล้วก็จะดูกราฟิกกันนะครับ ติดหมู่บ้านทั้ง3ด้านเลยนะครับ ที่ของเราเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะอันนี้เป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ เนื้อที่38ไร่เนี่ยถ้าเกิดใครซื้อไว้นะครับ ลงทุนเนี่ยถือว่าช่วงนี้ถูกมาก แล้วก็ถ้าจะทำเป็นการเกษตรก็เหมาะนะครับ แล้วก็ทำเป็นปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ก็เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ก็เหมาะนะครับ เพราะบริเวณนี้จะปลูกหญ้าเนเปียนะครับหญ้าแพงโกล่าสำหรับเลี้ยงวัวกันเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยที่แปลงนี้เป็นที่แปลงใหญ่แล้วก็ ติดถนน3ด้านไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ เพราะว่า บริเวณนี้อยู่ในชุมชนเลยนะอยู่ในชุมชนเลย อันนี้ผมบอกทิศนะทิศเหนือ ทิศใต้ทางด้านนี้นะครับ ทิศตะวันตกแล้วก็ด้านหลังผมเป็นทิศตะวันออกนะครับ นี่คือทิศทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายทางทางอากาศโดยโดรนแล้วก็มองลงมานะครับ ดูกราฟิกของภาพ ที่ของเราด้วยเนาะครับอันนี้เราโดรนขึ้นและให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ ถนนหน้าที่ของเรายาว100กว่าเมตรนะครับ แล้วไฟฟ้าติด ทั้ง3ด้านเลยด้านนู้นนะครับ ด้านท้ายนู้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ด้านขวาของจอเนี่ย ก็เป็นถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งที่ผ่านเข้าในหมู่บ้านเนี่ยฮะแยกลงมาจากถนนลาดยางใหญ่ก็จะมีถนนอีกคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งที่เข้าที่ของเราได้นะ และบริเวณโดยรอบนั้นก็จะเป็นชุมชนเกษตร อยู่กันแบบไม่หนาแน่นมากนะครับ อยู่กันแบบสงบเงียบสบายๆแล้วก็เส้นทางเส้นนี้ก็จะมุ่งไปสู่อำเภอสามชุกนะแหล่งท่องเที่ยวมีตลาดร้อยปีนะครับ แล้วก็ มุ่งสู่อำเภอศรีประจันอำเภอเดิมบางนางบวชผ่านเส้น340หรือเส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรีได้นะครับ ตอนนี้ เริ่มเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยก็เริ่มเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวกันไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ ซังข้าวนะครับ บางจุดก็ขุดสระเก็บน้ำไว้นะครับ ช่วงนี้ชลประทานยังไม่ปล่อยน้ำมานะเนี่ยบริเวณที่ของเรา จะเห็นว่ารูปแปลงเนี่ยเป็นการจัดรูปที่ดินตามโฉนดได้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับซึ่งจะเป็นจุดเด่นของที่แปลงนี้นะครับเนี่ยกราฟิกเห็นไหมครับเนื้อที่38ไร่3งาน32ตารางวาเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับติดถนนซีเมนต์3ด้านไฟฟ้าประปาติด3ด้านอยู่ไม่ห่างชุมชนหลักนะครับคือชุมชนของตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี สามารถเดินทางไปอำเภอดอนเจดีย์อำเภอศรีประจันอำเภอสามชุกและเข้าไปในตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีได้นะไม่ไกลบริเวณนี้ แล้วการคมนาคมขนส่งสะดวก เส้นทางดีนะครับลาดยางนี่ดีตลอดนะครับเพราะนั้นใครที่จะซื้อเก็บไว้ลงทุนหรือว่าซื้อเพื่อ นะทำการเกษตรแปลงใหญ่นะครับสามารถทำได้นะทำโคกหนองนาแบ่งทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับบริเวณนี้ นะถ้าผ่านมาในช่วง ที่มีน้ำดีๆนะจะดูแบบเขียวชอุ่มไปทั้งทุ่งเลยนะบริเวณนี้ นี่ฮะมีกลุ่มหมู่บ้านอยู่ล้อมรอบที่เราเลยเพราะนั้นที่แปลงนี้ ไม่เปลี่ยวแล้วก็จุดเด่นดีมากนะครับน้ำบาดาลก็ขุดไม่ลึกนะครับน้ำบาดาลก็สามารถ เจาะเป็น บ่อน้ำสำรองของเราได้น้ำบาดาลหรือว่าใครจะขุดสระบางส่วนเก็บน้ำไว้ได้นะครับแล้วก็มีน้ำจากชลประทาน มาให้ด้วยนะครับอันนี้ นะนี่ครับเป็นบริเวณชุมชนที่ติดกับที่ของเรานะครับ ติดกับลาดยางเส้นที่จะมาจากอำเภอดอนเจดีย์แล้วก็จะไปอำเภอสามชุกนะบริเวณนี้ เนี่ยฮะที่ของเราบางจุดนะที่เห็นเขียวๆนั่นน่ะเขาเก็บน้ำไว้อะฮะหรือว่าขุดบ่อบาดาลไว้ก็สามารถทำนาหรือว่าทำทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ได้นะครับช่วงนี้ บางจุดก็ถ้าขุดเป็นร่องสวนนะครับปลูกกล้วยปลูกมะม่วงได้หมดนะครับบริเวณนี้ดินดี เป็นดินร่วนนะครับดินร่วนแล้วก็เก็บน้ำได้ดี เนี่ยบางจุดก็ทำเป็นสวนมะพร้าวนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน ชุมชนติด3ด้านเลยของที่นะครับแล้วก็ไฟฟ้าถึงประปาถึง3ด้านเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อไว้ทำเป็นแปลงจัดสรรแปลงย่อยๆก็ยังได้นะครับแปลงนี้ นะเพราะว่ามันติดถนน3ด้านแล้วก็ไฟฟ้าก็3ด้านประปาก็3ด้าน นะเห็นไหมฮะชุมชนโดยรอบเลยนะครับไม่เปลี่ยวแล้วก็ เปรียบเสมือนไข่แดงเหมือนกันนะครับแปลงนี้ <laughs> อยู่ในชุมชนเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมานำเสนอที่สวยๆนะครับ38ไร่3งาน32ตารางวาเนื้อที่กว้างเลยนะครับที่ตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี นะอยู่ในชุมชนติดถนนซีเมนต์3ด้านไฟฟ้าประปาพร้อมราคาไร่ละ 250,000 บาทต่อรองกันได้นะครับภาษีหักโอนคนละครึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็โทรมานะหาผมนัดดูที่ได้นะครับแล้วก็ผมก็จะพามาดูที่ถ้าผมไม่ว่างก็จะให้น้องชายพามาดูได้นะครับ ที่ของผมนั้นถูกและดีผมขอ ตีธงครับผมครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไปดูแหล่งท่องเที่ยวท้ายคลิปกันนะครับผมครับ ครับท้ายคลิปนะครับผมพามาเที่ยวที่สระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4นะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีและของประเทศไทยนะครับก็คือสระแก้วสระเกตสระยมนาและก็สระคานะครับซึ่งสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4เนี่ยมีความสำคัญตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเพราะน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระทั้ง4เนี่ยก็ใช้ในการประกอบพิธีสำคัญนะครับของประเทศนะครับซึ่งสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ตอนนี้ดูแลโดยเทศบาลท่าเสด็จนะครับตำบลสระแก้ว มีความร่มรื่นและมีความสะอาดเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านมานะครับบริเวณนี้ก็มาแวะสักการะศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์นะครับมาแวะเที่ยวสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ได้นะครับซึ่งสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4อยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอดอนเจดีย์นะครับแล้วก็มีชุมชนมีโรงเรียนโดยรอบนะครับ นะแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับมาแวะกราบขอพรกันได้นะครับมีสวนหย่อมสะอาดนะครับเพราะฉะนั้น ใครผ่านมาก็เที่ยวกันได้นะครับสวัสดีครับ